สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I am jiang นะครับ รู้ลึกรู้จริง by jiang channel กับผมต้งวิทูลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆนะครับที่จะนำมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Triton On Tour นั่นเองครับ ที่ Chic Chic Market หนองคายนะครับ ซึ่งกิจกรรมของเรานั้นนะครับจะมีตั้งแต่วันที่ 12 13 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ ทางด้านของจังหวัดหนองคายของเรานะครับ ได้รับคัดเลือกให้เป็น 1 ใน 60 สนามนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีของชาวหนองคายกันเลยทีเดียวนะครับ Mitsubishi Triton On Tour ลูกค้าสามารถสัมผัสกับสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ทนทาน และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Super Select 4 Wheel Drive 2 ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางของ Mitsubishi Motor ผ่านสถานีทดสอบต่างๆ อาทิ การทดสอบขับบนเนินสลับและโรลเลอร์ รวมถึงยังได้ทดสอบขับบนถนนจริง เพื่อสัมผัสกับเทคโนโลยีที่สุดล้ำ เพียงลงทะเบียนหน้างานรับทันทีกระเป๋าคาดเอวสุดเท่จาก Mitsubishi Motor รับ gift voucher โลตัสมูลค่า 300 บาทฟรี เมื่อทดลองขับ Mitsubishi Triton กับผู้เชี่ยวชาญของ Mitsubishi Motor รับทันทีร่มกันแสง UV เมื่อจองรถทุกรุ่นผ่านภายในงาน รับบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทเมื่อออกรถ Mitsubishi Triton ซื้อรถชิงรถเพียงจองรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นภายในงาน มีสิทธิ์ลุ้น Mitsubishi Triton แบบฟรีๆ พร้อมทั้งมีศูนย์บริการ มิตซูบิชิเจียงมาบริการนอกสถานที่อีกด้วย ตรวจเช็คบริการฟรี 21 รายการ มีส่วนลดเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับรถยนต์ในแคมเปญขอบคุณครอบครัวมิตซูบิชิ สามารถเช็คสิทธิ์ก่อนเข้ารับบริการได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ รับทันทีกระบอกน้ำเก็บความร้อนความเย็น ของแท้จากมิตซูบิชิมูลค่า 500 บาททันที เมื่อมียอดใช้บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป ประกวดระบายสีและปั้นดินน้ำมันสำหรับน้องๆ หนูๆ ที่มีอายุ 5-12 ปี ชิงเงินรางวัลมูลค่า 7,500 บาท พร้อมทั้งอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ และก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากันให้เยอะๆนะครับ ที่ Chic Chic Market หนองคายนะครับ ในวันที่ 12 13 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ แล้วยังไงมาเจอกันนะครับ